ฮัลโหลครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาพบกับ เกม THE RAGNAROK นะครับ ซึ่ง Open วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นเกมมือถือนะครับผม ซึ่งเขาบอกกันว่า มัน เวอร์ชันเนี่ยมันคล้ายกับ PC มากที่สุด ก็ดูจากที่ผมทดสอบลองเข้ามาเล่นแล้วเนี่ย มันก็ ภาพ เหมือนนะเหมือนกับ PC แต่ว่า gameplay เนี่ยมันก็จะต่างไปนิดนึง ในส่วนของ gameplay skill play ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปในโทนของ เกมมือถือนะครับผม การตีมอน การใช้ skill การออก skill ก็จะไม่ได้เหมือนแบบเป๊ะๆนะครับ แต่ในส่วนของ ภาพของอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเหมือนนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ลองทดสอบอยู่นะครับ ว่ามันจะ work ไหม แต่เท่าที่ดูก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าเล่นได้เล่นชิลๆเพลินๆนะครับ แต่เหมือนการเดินการอะไรเนี่ย เห็นไหมมันก็จะแบบ ไม่ได้ smooth เหมือน PC นะก็ไม่ได้ขนาดนั้น ใช่ ในรูปภาพก็ถือว่าใกล้ เหมือนเฉพาะในส่วนของภาพแค่นั้นนะครับ ส่วน skill อะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือน นะครับ ไม่ได้เหมือน PC เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ลองตีตอนนี้ก็เป็นเกม quest ทั่วไปครับ เหมือนเกมมือถือทั่วไปก็คือเราก็ตีไปเก็บ quest ไป คนที่เลิกเล่น Ragnarok ไปนานแล้ว อาจจะอยากมากลับมาเล่นในเวอร์ชันนี้ ก็ ลองมาเล่นดูได้เผื่อบางทีมันจะถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกจริต ด้วยความที่มันเป็นมือถือเนี่ย เราสามารถ เล่นที่ไหนก็ได้ถูกไหมคือบางทีผู้เล่นเก่าๆของ Ragnarok เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะ เป็นผู้เล่นที่อายุค่อนข้างเยอะ อาจจะมีเด็กใหม่บ้าง แต่ก็ ไม่ได้มากมาย เท่าไหร่นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นเก่า ผู้เล่นเก่าที่เล่นมานานแล้วเป็น 20 ปีแล้วอะไรเงี้ยผู้เล่นที่อายุเยอะๆหน่อย 30 40 50 ก็ยังมี ซึ่งแน่นอนว่าในกลุ่มคน ผู้เล่นแรกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ อยู่ในวัยทำงาน พออยู่ในวัยทำงานปุ๊บเนี่ยระยะเวลาในการจะเล่นเนี่ยเราไม่สามารถ ที่จะเล่นได้เหมือนสมัยที่เรายังเด็กๆถูกไหม มันก็เลยทำให้การเล่นในเวอร์ชั่นของ mobile เนี่ย มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมา เพราะเราสามารถ เล่นไป เปิด auto bot ไปในขณะที่ ทำงานอยู่ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูฟังก์ชัน บ้างว่ามีอะไรเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของบอทก่อนนะ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ เราสามารถเลือก skill มาใส่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนยาก็ อัตโนมัติ ทั้งยาทั้ง HP ทั้ง SP นะครับทั้งสองอย่าง เราสามารถนำมาใส่และ เติม โดยอัตโนมัติได้เลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวก ก็เหมือนเกมมือถือทั่วไปครับผม ส่วนระบบต่างๆก็ คล้ายคลึง PC นะแต่ก็ไม่ได้ 100% ก็ยังมีระบบใส่การ์ดใส่อะไรอยู่การตีบวกการใส่การ์ดก็ยัง เป็นระบบเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดู item เนี่ยของสวมใส่ก็จะเป็นของเหมือนกับ PC เลย รูปของ item ต่างๆนะครับ แต่ status อะไรต่างๆนี่ก็จะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ อันนี้มันจะมีเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรด้วยเข้ามานะครับ เป็นระบบ power เหมือนเกม Ragnarok เอ้ยไม่ใช่เกม Ragnarok เหมือนเกมมือถือทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นระบบ power เนี่ยอย่างของตัวผมก็ power 6,500 การอัปเกรดต่างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่ม power เราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือระบบการ์ดลองใส่การ์ดสิ เนี่ย ตัวการ์ดเนี่ยพอเราคลิกหนึ่งทีใช่ไหมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะบอกคุณสมบัติ ของการ์ดออกมานะครับแล้วกดคลิกซ้ายอีกหนึ่งทีเนี่ย มันจะถามว่าเราต้องการใส่ การ์ดไหมนะครับ ผมก็กดใส่ไปปุ๊บ เนี่ย มันก็จะมีการ์ด เราสามารถถอดการ์ดได้ด้วยนะ เนี่ย การ์ดที่เราใส่ไปก็ นี่มันก็จะขึ้นคุณสมบัติตรงนี้ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่า เวลาเราใส่การ์ดเราไม่ต้องคิดเยอะนะครับเพราะว่า ของเวอร์ชันมือถือเนี่ยการ์ดหาง่ายมาก มากๆคือผมเล่นมานี้เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เลยเพิ่งสร้างตัวมาสัก10 นาทีได้เนี่ย ก็ได้การ์ดมาหลายใบแล้วนะ ได้การ์ดมาหลายใบแล้วประมาณ3ใบมั้ง3ใบ ใช่3ใบ ก็ถือว่า ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือความสนุกคือ มอนจุกๆครับเนี่ยเห็นไหม monster เยอะมาก เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยคนเยอะแล้วเราจะเล่นได้ไหม อย่างที่เห็นครับคนเยอะแต่มอนก็เยอะเหมือนกัน เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบ Ragnarok ในวัยเด็กและอยากกลับมาเล่น แต่เป็นการเล่นแบบชิลๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย เพราะเกมมันค่อนข้างเล่นง่ายกว่ามือถือ เล่นง่ายกว่า PC เยอะมากนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้เนี่ยการ quest เราก็สามารถกดเดินไปได้เลย มีการ warp ไปยังจุด quest อะไรให้อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องการตีกิลหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมมองว่าคุณแทบจะเล่นสายฟรีไปได้เลย แทบจะไม่ต้องเติมเลย แต่ถ้าโอเคถ้าเราต้องการจะแบบไปกิลไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง ลงทุนนิดนึงนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะน่าสนใจผมน่าจะลองเล่นอีกสักพักเลยแหละ พอดูแล้วมันน่าสนใจอยู่ โอเคครับผมก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตว่าผมจะเล่นไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ